เติมเต็มถังครับ พร้อมเดินทางวันนี้ รถจอดนอนเพียบเลย
อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนร่วมทางนะครับ จอดกันเต็มเลย พร้อมขึ้นไปเที่ยวบนดอย
บรรยากาศหนาวแล้วครับ ตอนนี้ สิบหกองศาครับ ยังไม่ขึ้นดอยเลย หากาแฟกินก่อน ควันมีควันออกปากด้วย ได้อยู่ สิบหกองศาครับ เดี๋ยวขึ้นดอยเลย ไป โอ้ยบรรยากาศหนาวมาก เออ เหมาะกับการไปดื่มด่ำตั้งแคมป์นะครับ เออ โอ้ย โอ้ย โอ้ยหนาว สุดๆทองครับ อันนี้ห้องน้ำสาธารณะครับ อยู่ระหว่างภูเขาครับ อืม ตรงนั้นเป็นหุบเหว หน้าผาลงไป ฝั่งนี้เป็นภูเขา อืมเอ้ยสวย ห้องน้ำทำดีปะวะ ครับห้องน้ำ น้ำชายแบบนี้ เฮ้ย ศาลตายายนี่เอง ถึงเรียบร้อยครับ รอลูกค้า นี่ครับ ปั๊มเชล นัดเจอที่ปั๊มเชลนะครับ รู้สึกจะเป็นร้าน service บิ๊กไบค์ ผมเห็นอยู่ อ่า นั่นไง อ่า เห็นอยู่คันหนึ่ง ตัวไหนวะ ดูคติ อ๋อ ตัวพันสอง ตรงนู้นเป็น service รถยนต์ใช่ไหมติด ฟิล์มลามิน่า โอเค ฮัลโหลครับพี่ ครับผมอยู่ที่ปั๊มแล้วนะครับ อ๋อครับ ครับ ยังนอนอยู่ <laughs> โอ้ผมอยู่นานไม่เห็นจอดไว้ไหน
จอดในนู่น
อ๋อครับ
จอดในบ้าน
อันนี้เป็นร้าน service เหรอครับ
นะ
ร้าน service ใช่ไหม
เป็นร้าน
โอ้ เดี๋ยวนะ <laughs> สี่สิบแปด ใส่หน้ากาก <laughs> โอ้ ให้เจ๋งดีว่ะ ใส่ลังด้วย ลังอะไรวะ กล่องอะไรวะ โอ้ <laughs> มันติสตราด้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ อืม อืม ฮะ ทำไมพี่
สำหรับการขี่หนึ่งครั้งนะครับ ก็ต้องดู มาตรวัดด้วยครับ แล้วก็เช็ค เอ บี เอส คือการกระทืบเบรกแรงๆดูครับ แล้วก็ เช็คระบบเพลาว่ามันมีการคลอนหรือเปล่า มันก็แก๊กเวลากำคลัตช์เวลา เอ่อ กระชากเวลาพวกเนี้ยต้องต้องเช็คด้วยครับ แล้วก็ เอ่อการเล่นคลัตช์ดูคือเยอะคลัตช์เพื่อได้เช็คระบบ กะโหลกคลัตช์ว่ายังดีอยู่ไหม ถ้าแบบว่ามันดูดมือเราเองอ่ะเหมือนเหมือนคลัตช์มันกำเองเข้าไปตอนที่เราเยอะก็ อ่าระบบคลัตช์กะโหลกมันน่าจะมีปัญหาครับ ก็หนึ่งครั้งขี่ออกไป ดูระบบเครื่องยนต์ทุกอย่างครับ engine ขึ้นไหมพวก engine code มันอะ ต้องเช็ค ตอนนี้แหละครับ
ที่นี่มีที่เติมลมไหมพี่ เขาเติมลมตรงไหน อ๋อนี่เหรอ สายถึงตรงนี้ไหมพี่ สายลมถึงไหม น่าจะถึงแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ระบบแจ้งเตือนฉุกเฉินมันโชว์อยู่ครับ แล้วก็มันจะมีแจ้งเตือน ลมยางอ่อนด้วย แต่ ไม่รู้ว่ามันจะทับซ้อนกันหรือเปล่า คราวนี้ผมก็ต้องเอ่อเอารถไปเติมยางเพื่อที่จะดูว่าระบบแจ้งเตือนฉุกเฉินมันลบหรือเปล่า ถ้าระบบแจ้งแจ้งเตือนฉุกเฉินไม่ลบก็คือ อาจจะมีอย่างอื่น ทับซ้อนอยู่ ขั้นตอนนี้ก็คือต้องไปเติมลมครับ เพื่อที่จะดู ว่ามันจริงไหม คือการเช็คอ่ะ <coughs> มันก็ต้องละเอียดนิดนึงครับ เพราะว่า ทุกชิ้นทุกอย่างเอ่อมันคือต้นทุนครับ และอีกอย่างหนึ่งคือราคามันสูงมาก
เหรอ โอเคหายแล้ว
เรียบร้อยโรงเรียนจีนเคสนี้จบด้วยดีครับกลับบ้านได้ เฮลเย่ เนี่ยทำงานคนเดียวครับ เอารถขึ้นเอารถลงต้องเอาลงคนเดียวเอาขึ้นคนเดียวได้อ่ามันจะได้ไม่เป็นการเดือดร้อนลูกค้า สายโซโล่
ได้มาเรียบร้อยครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เค หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ จี ที